ผลคำทำนายเมื่อคุณฝันว่าขาหัก หญิงชายใดฝันว่าตนเองขาหัก ตำราท่านกล่าวไว้ว่า คุณจะเสียเงินเสียทอง หรือช่วงนี้คุณจะเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย โชคยังไม่มี ด้านความรัก คนโสดไม่ต้องคิดมากเรื่องความรัก หาที่ปลีกวิเวก หาความสุขใส่ตัวในเรื่องอื่นๆจะดีกว่า สำหรับใครที่มีคนรักคู่ครองแล้ว ระวังเกี่ยวกับคู่ครองของคุณ เพราะอาจจะมีเรื่องร้อนใจหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ คนที่คุณแอบชอบอยู่ เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังแอบปิ๊งเขา ด้านการเงิน การงาน ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนหัวหน้างานใหม่ แต่คุณก็จะต้องพยายามรักษาสัมพันธภาพกับหัวหน้าให้ดี เพื่อให้การงานของคุณราบรื่นขึ้น จะมีการติดต่อสร้างมิตรภาพใหม่ๆ กับชาวต่างชาติต่างภาษา ส่งผลให้การงานของคุณดีขึ้น เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี เลขมงคลเด่นนำโชคได้แก่ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สามหก เจ็ดเก้า เก้าเก้า โชคดีร่ำรวยกันนะจ๊ะ รับชมและถูกใจและชอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ